ต่อไปกันนักเรียนคะมาดูแบบฝึกหัดการดุลสมการเคมีกันค่ะ หลักในการดุลนะคะข้อ1ถ้าเกิดเราเป็นธาตุอิสระนะนักเรียนนะถ้าเกิดเป็นธาตุอิสระก็คือธาตุชนิดเดียวกันนะคะ ดุลหลังสุดเลยไว้ดุลหลังสุดพิจารณาหลังสุดเช่นธาตุโซเดียมธาตุออกซิเจนธาตุไฮโดรเจนธาตุคลอรีนถึงจะมีเลขห้อยหรือไม่มีเลขห้อยตรงเนี้ยคือเป็นธาตุชนิดเดียวซึ่งไม่มีธาตุใดเป็นส่วนประกอบอีกก็คือเป็นธาตุนั่นเองนะ อย่างเนี้ยค่อยดุลหลังสุดอันนี้ดุลหลังสุดนะคะ หลังสุด ต่อไปถ้าเกิดว่า เป็นสารประกอบบ้างสารประกอบคือประกอบด้วยธาตุตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป นะ ธาตุตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป2ชนิดขึ้นไป ดุลโมเลกุลใหญ่ก่อนโมเลกุลเล็กโมเลกุลใหญ่เช่น S3 S3B S3BO3 ตรงนี้มีธาตุทั้งหมด3ธาตุ ส่วนตัวหลังก็คือ BO B2O3 มี2ธาตุแสดงว่าอันนี้มี3ธาตุนี้เป็นโมเลกุลใหญ่ อันนี้โมเลกุลใหญ่ ใหญ่กว่าดุลก่อนนะคะ ดุลก่อนส่วนโมเลกุลเล็กอันนี้โมเลกุลเล็กกว่ามีประกอบด้วย2ธาตุดุลทีหลัง นะคะดูได้นะโอเคทีนี้มา ดู เหมือนเช่นข้อที่1ข้อที่1เรา มี HNO3 NO2 ทางฝั่งนี้แล้วก็ H2O แล้วก็ออกซิเจนอันดับแรกเลยเรามาพิจารณา ว่า มีธาตุอิสระไหมอันดับแรกเลยนะมาดูปรากฏว่ามีก็คือออกซิเจนออกซิเจนดุลหลังสุดนะคะ ดุลหลังสุดเลยตรงนี้นะคะว่าดุลหลังสุด <coughs> ต่อไปทีนี้เรามาดุลอะไรก่อน O ดุลหลังสุดไม่ต้องพิจารณานี่หลังสุด O เพราะนั้นเหลือ ในนี้ประกอบด้วยธาตุอะไรบ้างเราก็ดู O ตัดไว้ก่อนแล้วหลังสุดเหลือ2ธาตุคือไฮโดรเจนและไนโตรเจนนะคะ ระหว่างไฮโดรเจนเราก็มาดูทีละตัวไฮโดรเจน ฝั่งนี้มี2ฝั่งนี้มี1ส่วนไนโตรเจน ด้านหน้ามี1ด้านหลังมี1เท่ากันเพราะฉะนั้นเราดุลธาตุที่ไม่เท่ากันก่อนก็คือไฮโดรเจน ไฮโดรเจนด้านหน้า1ด้านหลัง2เพราะนั้นทำยังไงให้ได้ไฮโดรเจนด้านหน้าเท่ากับด้านหลัง นะเนี่ยตรงนี้ไฮโดรเจนเนี่ย2ตรงนี้แต่ตรงนี้มี1อยู่ ไฮโดรเจน1เพราะนั้นต้องคูณอะไรลูก1ต้องคูณ2เพราะนั้น ไฮโดรเจนต้องมี2คูณ2เข้าไปคูณ2เข้าไปด้านหน้าเลย ได้แล้วไฮโดรเจนได้แล้วครบ2ทีนี้ <coughs> เราก็มาดูว่า เหลือในไนโตรเจนไนโตรเจนอันดับ2ไนโตรเจนฝั่งนี้เมื่อดุล เมื่อใส่เลข2ไนโตรเจนก็กลายเป็น2ตัวนี้เป็นของใครบ้างเป็นของไฮโดรเจนไนโตรเจนแล้วก็ออกซิเจน ตรงนี้ ไนโตรเจนฝั่งนี้มี1ฝั่งนี้มี1นะ ฝั่งนี้มี2นะคะเพราะว่า H คูณข้างหน้าคือ2ฝั่งนี้มี1เพราะนั้นอะไรคูณ1ได้2อะไรคูณ1ได้2ก็คือ2ใส่2ข้างหน้าเลย ใช่ไหมได้แล้ว2อะตอมต่อไปมาดูออกซิเจน ออกซิเจนฝั่งนี้ เอาเลขห้อยไปคูณเลขข้างหน้า2คูณ2คูณ3ได้6ฝั่งนี้เอาเลขห้อยไปคูณเลขข้างหน้าเลขห้อยตรงออกซิเจนอะไปคูณด้านหน้าตรงนี้ ด้านหน้าโมเลกุลก็ได้เท่ากับ2คูณ2ได้เป็น4อันนี้1คูณ1ออกซิเจนตัวนี้1ตัวห้อย1ข้างหน้า1ถ้าเกิดไม่มีเลขก็คือเลข1ก็คือ1ตรงนี้2ดูนะ ตรงนี้2ออกซิเจน2ฝั่งนี้6ฝั่งนี้เท่าไหร่ลูก ฝั่งนี้5 6 7ฝั่งนี้7ไม่เท่ากันเพราะนั้นเราเติมเลขตรงไหนให้ได้เท่ากับฝั่งต้องทำฝั่งหน้าหรือฝั่งหลังให้มันเท่ากันต้องทำฝั่งหน้าเท่ากับฝั่งหลังหรือว่าฝั่งหลังเท่ากับฝั่งหน้าเรามาดูนะ เราต้องทำฝั่งที่มีธาตุอิสระที่ดุลหลังสุดตรงนี้ ต้องทำให้เท่ากับอีกด้านหนึ่งนะคะเพราะว่าเราสามารถเติมเลข ธาตุอิสระนี้ได้เติมด้านหน้าได้เท่าไหร่ก็ได้นะ ต้องเติมฝั่งที่ มี ต้องเติมฝั่งที่มีธาตุอิสระอยู่ ต้องทำฝั่งที่มีธาตุอิสระอยู่ให้เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งโอเคเพราะนั้นเราต้องทำฝั่ง ด้านหลังนี้นะคะ เพราะนั้น <coughs> O2 ตรงนี้เรามีเอาฝั่งนี้มาคิดใหม่4 บวก 1ก็เป็น5เพราะนั้น5ขาดอีกเท่าไหร่ได้6ขาดอีก1เพราะตรงนี้เป็น2อยู่2ทำไงได้1ออกซิเจน2ทำไงได้1ต้องคูณด้วย1ส่วน2เราใส่1ส่วน2ไปข้างนี้นะ อันนี้เราไม่เอาละ ตอนนี้เราก็ได้เป็น2คูณ2ก็ได้1ส่วน2คูณ2ก็ได้1เพราะนั้นตรงนี้ก็กลายเป็น1 4บวก1บวก1ก็ได้แล้ว6ครบแล้วเท่ากับฝั่งนี้ทีนี้มีปัญหาว่าตอบยังตอบไม่ได้นะคะตรงนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรามาดูว่า เลขที่เราใส่เข้าไปตรงนี้เป็นเศษส่วนใช่ไหมเพราะนั้นเราก็ต้องทำให้เป็นจำนวนเต็มโดยหาเลข ที่เป็นส่วนนี้ให้หายไปเลข2ก็หาเลข2มาคูณ นะคะ2คูณ1ส่วน2เพื่อต้องการตัด เลขข้างล่างจำไว้เลยถ้าเกิดเลขข้างล่างหาร2ข้างบนต้องเอาอีกตัวหนึ่งมาคูณเสมอเลยเอา2มาคูณตลอด คูณ2ตลอดตรงนี้หมายความว่ายังไง ตรงนี้ก็ได้เป็นเท่าไหร่ลูก ตรงนี้ก็เขียนเลยนะสมมติว่าตรงนี้2คูณเศษ1ส่วน2 O 2ใช่ไหมตรงนี้เอา1ส่วน2เอา2มาคูณ เอามาดูตัวข้างหน้าตัวอะไรนี้ตั้งไว้ก่อน เอา2มาคูณทุกตัวเลย ทุกตัวเลยเราก็ได้เป็น ตรงนี้เราก็ได้เป็น2คูณ2ก็เป็น เดี๋ยวครูขอย้อนใหม่ขอย้อนลูกศรนิดนึง นะเดี๋ยวมันจะได้ดูไม่รกโอเคเอาใหม่เอา2มาคูณตรงนี้เลยนะลูก2คูณเข้าไป2คูณ ตรงนี้ก็2คูณทั้งสมการนั่นแหละเนี่ยตรงนี้ก็คูณ2เข้าไป ฝั่งนี้คูณ2เข้าไป ด้านหน้าเลยใส่เลขด้านหน้าเลยคูณ2ได้แล้วเรียบร้อย เพราะนั้น2คูณ2ได้เท่าไหร่ตรงนี้2คูณ2ได้4ตรงนี้2 4อะไร ที่เหลือก็ลอกมาเหมือนเดิมเลย H N O 3ต่อไป2คูณ2ได้อะไรได้4ต่อไป ตรงนี้ก็ได้เป็น NO 2บวก ตรงนี้2 2 H2O บวกอะไร บวกตรงนี้ตัดหมดใช่ไหม ตัดหมดเหลือ1 1 O 2เสร็จ ตรงนี้ O 2ไม่ต้องใส่อะไรนั่นคือเลข1อยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ตรงนี้เราก็ได้เป็นนี่คือสมการที่เราตอบแล้ว ได้บรรทัดนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่เราตอบแล้วอยู่บรรทัดนี้โอเคดุลเสร็จเรียบร้อยต่อไปดูตัวอย่างข้อต่อไปข้อที่2บอกว่า อันนี้ไม่มีธาตุอิสระเลยใช่ไหมเป็นโมเลกุลหมดเลยเป็นสารประกอบหมดเลย เป็นสารประกอบหมดเลยทีนี้เราก็มาดูว่าอันไหนโมเลกุลใหญ่กว่า อันนี้มี2ธาตุในนี้2ธาตุ2ธาตุ น้ำก็2ธาตุด้านหลังมี3ธาตุเพราะนั้นฝั่งนี้ต้อง ดุล อันนี้ใหญ่ก่อนดุลก่อน ใหญ่กว่าดุลก่อน ทีนี้มาดูตรงนี้ออกซิเจนมีอยู่ทุกตัวเลยนะคะออกซิเจนเป็นองค์ประกอบอยู่ทุกสารเลยเพราะนั้นออกซิเจนดุลหลังตรงนี้นะ ออกซิเจนดุลหลังสุด O ดุลหลัง ทีนี้มาดู มาพิจารณาเหลือ B กับ H H2O ดุล B ก่อน H2O H2 อยู่ติดกับ O ไว้ดุลหลังตรงเนี้ยน้ำเนี้ยไว้ดุลหลังเรามาดู B ก่อน นะ B ฝั่งนี้เท่าไหร่ B ฝั่งนี้2 B ฝั่งนี้1ง่ายๆก็ได้เรามาพิจารณา B ฝั่งนี้2 B ฝั่งนี้1เราเติมเลขก็เติมง่ายแต่ฝั่งนี้ถ้าเกิด S 2ฝั่งนี้ S 3อุ้ยเราหาเลขมาคูณก็ยากไปแล้วก็ดุลหลังนะตัว S อันนี้ดุล B ก่อน B ฝั่งนี้2อะตอม ฝั่งนี้1อยู่ใส่อะไรลูกใส่2ทีนี้ B ได้แล้ว2 H2 ฝั่งนี้ H2 ไฮโดรเจน2อันนี้ไฮโดรเจนเท่าไหร่ลูก2คูณ3ได้6 2คูณ3ได้6นะเพราะนั้นตรงนี้เติม3เข้าไป เพื่อได้6 3คูณ2ได้6ต่อไปมาดูออกซิเจนสุดท้าย ตรงนี้ออกซิเจน3อะตอม ตรงนี้ออกซิเจนเท่าไหร่ ตรงนี้ออกซิเจน3อะตอม ตรงนี้ออกซิเจน O O ก็3ว่า1คูณ3ไม่มีเลขห้อยก็คือ3อะตอมใช่ไหมตัวตรงนี้เป็นของออกซิเจนด้วยก็คือ3อะตอม ต่อไปตรงนี้ออกซิเจน2 3คูณ2ก็ได้6ฝั่งนี้6ฝั่งนี้3บวก3ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่3บวก3ได้เท่ากับ6เท่ากันเลยเพราะนั้นดุลเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่คือตอบแล้วค่ะ นะเพราะนั้นคำตอบของเราก็คือ เติมเลข3หน้า H2O แล้วเติมเลข2หน้า H3BO3 นะคะ อันนี้ตอบแล้วค่ะ ทีนี้เรามาดูต่อ ข้อสุดท้ายข้อ3ข้อ3เราบอกว่า Cu มีธาตุอิสระก็คือ Cu กับ Ag อันนี้ไว้ดุลหลังสุดอะไรก่อนก็ได้เอาทีนี้เรามาดูที่เหลือก็มีอะไรมี N กับ O เรามาดูดุลอะไรก่อนดุล N กับ O ดุล O มี6ทั้งหมดฝั่งนี้ O มี3 N มี1นะ นี้ N มี1นี่ N มี2เพราะนั้นดุลตัวไหนก่อนก็ได้ N กับ O เรามาดุลอะไรที่มันง่ายกว่าเรามาดูนะเอา N ฝั่งนี้1นะเอาดุล N ก่อน N ฝั่งนี้นะ เอาเลข2มาเป็นของ N ด้วยใช่ไหม เราเลข2มาเลข3คูณ2มาเป็นของ O ด้วย เอา N มีค่าเท่ากับเท่าไหร่2ฝั่งนี้ N มีค่าเท่ากับ2ฝั่งนี้ N มีค่าเท่ากับ1เพราะนั้นเติม2ด้านหน้า2คูณ1ได้2อะตอมนะคะ เท่ากันแล้วนี่ N เท่ากับ2ต่อไป O ฝั่งนี้เท่าไหร่ลูก O ฝั่งนี้ก็คือ3คูณ2ได้6 3คูณ2ได้6 O ฝั่งนี้6นะ O ฝั่งนี้3คูณ2ได้อะไร ได้6แล้วเสร็จแล้ว O นี่ดุลแล้วไม่ต้องเรียบร้อยแล้วต่อไปเหลือ G G เท่าไหร่ลูกตรงนี้ G 2ตรงนี้ G 1ใส่เลข2ได้เลยCu ล่ะ Cu ฝั่งนี้เท่าไหร่1ตรงนี้1ครบแล้วเอาทีนี้เรามาเช็คคำตอบนิดนึงข้อนี้ Cu 1 Cu 1ถูกต้อง Ag เท่าไหร่ลูก2 2ข้างหน้าของ Ag ใช่ไหม Ag 2อันนี้ Ag 2โอเค ต่อไป N ตรงนี้ N ตรงนี้2 N ตรงนี้2นะ N ตรงนี้ก็คือ2โอเค O 6 O 6เสร็จเรียบร้อยตรงนี้ตอบแล้วค่ะ นะเห็นไหมง่าย ตอบค่ะตรงนี้ โอเคค่ะ